ผู้อ่านน้ำผ้าออกอี
ครับ
จีพีเอสอะไรอีปอบ
พบกับช่อง
อย่าไปด่าเขา
ฮะ
ช่อง
อย่าไปด่าเขาเมียกูเนาะ
เอ้าขณะที่อุ๋งอิงกำลังรอสั่งเพลงหรือยังลูก
ตาแหล่ที่แวหน่อยครับ
ยังอยู่จ้ะ
เออสั่งสั่งเพลงไป
เอ้า
สั่ง
จากเรา
มือกองคือลงล่ะจ้ะ
ล่างเซ็กเพลง
เอาโอ้อยากฟังอยากเห็นพอวันตีตีล่ำดิ
ตายบ่บัดนี้ ตายบ่มือกอง
ตายจังเลยเงินซอยใจมันไป
บ่แม่นบักไอ้นี่แม่นบักเต๋าเนี่ยตายบ่นะ
ฮะ
ตรงงาน
ตกงานแล้วว่าซั่น
เออ
ตกงานแล้วที่
ไม่อยากหวานใจก็เคยไอ้เต๋า
เอา ยูนี่เป็นเหมือนเดศิลปินยูนี่นะครับเออ
ใส่ว่าสร้างเขาค่ะ
โอ้สุดยอดสุดยอด
ใส่วาสั่งเขาขณะที่รอใส่วาสั่งเขาเปิดโนดยูนะครับเรามีอีกหนึ่งบูธงานนะครับกับวิวแอปซีรีส์เรตี้เกาหลีที่มีภาคไทยและอีสานเยอะที่สุดในโลกนะครับ วี ไอ ยู อ่านว่าวิวใครๆก็
วิวได้
เบื้องหนังซีรีส์เกาหลีบ่สิเป็นหนังไทยซีรีส์ไทยซีรีส์จีนซีรีส์ญี่ปุ่นนะครับที่มีภาคไทยอีสาน อ่ะเดี๋ยวฟังเพลงนี้จบนะครับเราจะแจกนะครับเราจะแจกรหัสบัตรพรีเมียมหกเดือนฟรีเออมีจำนวนจำกัดนะจ๊ะ
ชมซีรีส์ ใครมีก็เข้าแอปไปรอเลย
ให้ลาได้บ่
จากค่ายเพลงลำเพลินอินดี้เรคคอร์ด
พ่อพ่อจ๋า
บริหารงานโดยบอสโจจุบนิน เสียงไฟปะ
อีเว่
คิดเห็นใจแฟนใหม่อยู่บ่ รู้สึกบ่มีคนน้อยใจ ใส่ว่าสั่งแต่เลิกจากเขา ผัดไปเว้ากับเขาตอนใด หูจักแบบใด ฐานะใดบอกน้องได้บ่ ปานนั้นว่าบ่ขอพบขอ พอ ปานนั้นพอบ่ไปวุ่นวาย แล้วไปเห็นไปแม่นหูปเขาแล้วพาแชทไปเว้ากันอยู่ลา มาเว้าแบบท้าทายคิดแน่บ่ใจแฟนใหม่ก็หวงเป็น บ่คือดอกมาบอกน้องสาวว่าเลิกว่าเศร้าก็บ่ต้องไปเว้า กันแล้วคันน้องไปเฮ็ดจังสันอ้ายห้ามได้บ่ ฮักกันหลายผัดเลิกเฮ็ดหยัง คือบ่เว้าคือบ่คบกันต่อ บอกกับน้องแล้วก็ควรพอบ่ต้องเว้านำหา มันบ่มีไผ อยากให้แฟนไปเว้ากับแฟนเก่า ใส่ว่าสั่งเขา แล้วกลับไปเว้ากับเขาตอนใด คันบ่ได้คือหยังพันคือต้องกลับไปเว้ากันไหม คันแม่น้องไอ้สิคือจังใดหรือว่าอายหามได้คันน้องเฮ็ดจังสี กินบักทั่ว กินบักทั่วจังใด ว่าคือดอกมาบอกน้องสาวว่าเลิกว่าเศร้าก็บ่ต้องไปเว้ากัน แล้วคันน้องไปเฮ็ดจังสันอายหับได้บ่ ฮักกันหลายพันเลิกเฮ็ดหยัง คือบ่เว้าคือบ่คบกันต่อ คบกับน้องแล้วก็ควรพอบ่ต้องเว้านำเขา มันบ่มีภัยอยากให้แฟนไปเว้ากับแฟนเก่า ใส่ว่าสั่งเขาถ้ากลับไปเว้ากับเขาตอนใด คันบ่ได้คือหยังพันคือต้องกลับไปเว้ากันไหม คันแม่นน้องไอ้สิคือจังใดหรือว่าอายหาได้คันน้องเฮ็ดจังสี มันบ่มีอายอยากให้แฟนไปเว้ากับแฟนเก่า ใส่ว่าสั่งเขาถ้ากลับไปเว้ากับเขาตอนใด คันบ่ได้คือหยังพันคือต้องกลับไปเว้ากันไหม คันแม่นน้องไอ้สิคือจังใดหรือว่าอายหาได้คันน้องเฮ็ดจังสี คันแม่นน้องไอ้สิคือจังใดหรือว่าอายหาได้ คันน้องเฮ็ดจังสี
ใส่คือว่าสั่งเขาคือกลับไปเว้าน้ำเขาแท้
จ้า
ขันห้าข่อยเว้าคือเขาน้ำเขาคือจังเจ้าเว้าน้ำเขาเขาคือเขาคือเจ้าเว้าบ่
อ่า
อีหยังสรุปแล้วเขาคือเฮาหรือเขาคือเฮา
กีฬาแขนดีไอ้ว่าดีโอ้
โอ้ ย
ไอ้ซะดอก
เกี่ยวกับล้นเพิ่นเรา สวาไอายเธอไปนั่นอยู่อ่ะตอนนี้นะครับที่สัญญาว่านะครับจะแจกนะครับรหัสพรีเมียมนะครับของวิวแอปซีรีส์ผู้ใดมี ผู้ใดมี ผู้ใดมีอย่างผู้ใด
จ้ะ ผู้ใดมี
คนที่จะรับแอป
แอป แอปเออนี่มาแล้วนะครับเอาแจกเลขสวยๆซึ่งว่าว่ามีผู้ใดหมานบ่วันนี่
วัน
อาจารย์หาอีกหนึ่งผลงานเพลงได้ป่ะจ๊ะ
จ้า
ได้
แอปแอปวิวนะจ๊ะ
ครับสำหรับแอปวิวของเรานี่สามารถดูหนังซีรีส์เกาหลี
จ้าเป็นซีเดี๋ยวนี้มีซีรีส์ไทยพร้อม
ว้า แปลเป็น
เอ่อเป็นซีรีส์จีนด้วยเป็นซีรีส์
ซีรีส์จีนซีรีส์ไทยเกาหลีภาษาจีนนี่เป็นภาษาไทย
แปลจากภาษา
เว้าเล่าจ่อยๆก็ได้โอ้ยกูฉีเดียดได้บางทีว่าทงทงน่องไปซื้อมาแต่ใส่ละแม่
เออ นะครับ เอา
แม่
ถุงน่องซื้อ เอฟ ซี ซื้อมาฝากจากมันเป็นถุงน่องขนสัตว์ถุงน่องขนสัตว์
<laughs>
ใช่ถุงน่องขน ก็จำบางทีเราเจ้าก็ขึ้นดาราฮอลลีวูดไปว่ะ
นี่นะ
ไป ทรงผมเราคือดาราฮอลลีวูด คือไผ่ว่ะ เลดี้กากาเอ้ย
เอาก็คือพ่อมาเฮ้ย
ของเราดังดิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยระวังลมพัดกระโปรง
ลมพัดกับผมแม่แม่ไปแม่เอา
ลมบ่อย
พัดเออ เออแม่แม่ ดังแหวแหวเออ
ยืนใจลอยขึ้นหอดผู้บ่าว
ลมวอยวอยยืนใจลอยชิดฮอดผู้บ่าว
ๆหมดหมดอย่างลูกหมดหรือยัง
ครับ
หมดพรีเมียมหมดแล้วไง หมดแล้วตอนนี้เหลืออีกหนึ่งผู้ให้การสนับสนุน นั่นก็คือสบู่สมุนไพร
อืมอิงอ่อน
อิงอ่อนอาบน้ำครั้งคราใดกับฟองสบู่เยอะสะอาดตัวสบายกายกับผิวเนียนหน้าขาวใสต้องสบู่สมุนไพร
ใช่
อิง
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 ออน
อ่อน
อ่อนวันนี้หน้างานหมดแล้วเพราะว่า
ไม่เอา เอา
หกก้อนสิบบาท
ขึ้นแทน
หกก้อนสิบ
ขึ้นแทนแฟนเก่า
เอาไปถูหน้าก็ได้เอาไปถือมือก็ได้
ฮะ
อะไรถือมือ
ถู
อี
ถู
เออถูมือก็ได้
ถูมือ ผิวเนียนหน้าขาวใสนะครับเอาตอนนี้แจกฟรีจ้ะ
เพิ่นขายก่อนจังหวัด พระเจ้ามีเพลงประจำว่า
ว่าได้ขายติ
เพลงอย่าง
เพลงเอาเพลงอีงอนคอยแจ้งให้ว่า
เออเพลงเพื่อนบางเลยก่ะ
เอามันน้องจังไหนอีเบอร์
อีงอนละถูหน้าขาวดี อีงอนละถูหน้าขาวดีถูถูแขนขาวดีถูขาขาวดีกระถูหีดำปื้อ
เหลืองเบิด
โอ้ยลูกหลานเขาอยู่ทั้งงานนำเขายังไร้เดียงสาอยู่เนี่ยเห็นไหมเขานั่งเล่นอยู่เนี่ย
เอายิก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  เขาพูดถือสาดอก
ยิกไปแล้ว
ฮะ
เขาพูดว่าพี่บ่าอยู่
<laughs> เอาแจกฟรีแจกฟรีนะครับกับสูตรสมุนไพรอิงอ่อน
แจกละ แจกคนละหนึ่งก้อน
จ้ะ
แจกตั้งแต่ก่อนมาช่วยกัน
อ่ะมาจัดเตยเฮ้าเพลงแรกอีกเพลงอะไรลูก
พี่น้อง เอาไปแล้วก็เอาไปอาบน้ำเลยเด้อ
นะ
มันมาสั่นเอาไปอัดหมอบเป็นที่ระทึกไว้มาสาวหน่อยให้มันแค่แงนกัน
สาวเอาสักวันเด้อ
ตา